สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎคนมีคู่ก่อนนะคะว่าตอนนี้เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของท่านเป็นอย่างไรอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหานะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางหรือไกด์ไลน์นะคะ ถ้าอะไรที่ตรงกับดวงชะตาท่าน อาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ พลังงานไพ่ของชาวกรกฎคนมีคู่ค่ะ ท่านได้ไพ่หกถ้วยนะคะ พลังงานหกถ้วยจะเป็นรักเก่าๆกลับมา return ใหม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้น ไพ่หนึ่งเหรียญ ความมีค่า ความรู้จักคุณค่าของท่านไพ่ Empress นะคะ เก้าเหรียญ ถึงแม้จะมีความแบบเหงานะคะ อยู่บ้างแต่แล้ว ก็ยังมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นได้ในดวงท่านนะคะ อาจารย์มองว่าชาวกรกฎนะท่านเป็นคนใจดีนะคะ ไพ่ ถ้วยธาตุน้ำเป็นไพ่ประจำธาตุท่านนะคะ และเป็นไพ่ ดาววีนัสหรือเทพีดีมิเตอร์ขึ้นมาด้วยแล้วนะคะ มันแปลว่าชาวกรกฎเป็นคนจิตใจดี รักใครรักจริงนะคะ ทุ่มเท ไพ่ธาตุดินคือทุ่มเทมุ่งมั่น แต่ท่านมีความรักที่อ่อนโยนนะคะ ไพ่ราชาดาบนะ คนคนนี้ยังอยู่ในใจท่านเสมอนะคะ อาจารย์มองว่าระหว่างท่านกับเขานะ ยังมีความผูกพันทางใจกันอยู่นะคะ ในที่สุดแล้วไพ่หกถ้วยมันก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในดวงของท่านได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูคนรักของชาวกรกฎ ตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่นะคะ จะสอดคล้องกับไพ่ที่เปิดขึ้นมาห้าใบนี้ไหมนะคะ คนของชาวกรกฎตอนนี้เขาคิดยังไงกับท่านอยู่นะคะ เป็นไพ่สวยงามเลยค่ะ อ่า ไพ่ The Star ไพ่ The Star ชุดนี้จะสวยนะคะ ท่านจะเห็นว่าเป็นภาพ ชายกับหญิงกำลังจูงมือกันน่ะนะคะ แล้วก็รูปดาวเป็นรูป อ่า ดาวแบบเป็น รูปดาวอยู่ประทับอยู่วงทรงกลมของเหมือนพื้นที่เดินอยู่อะค่ะ เป็นรูปทรงกลมแล้วก็มีดวงดาวประทับอยู่ แล้วก็มีภาพ เงาของหญิงชายคู่หนึ่งกำลังเดินไปด้วยกันนะคะ ไพ่พลังงานดีวิล นะคะ นางระบำ แล้วก็ถูกล่ามด้วยโซ่ มันก็อาจจะแปลว่าคนคนนี้เขาคิด เขาคิดว่า ใจเขาเนี่ยผูกพันอยู่กับท่านน่ะมันไม่สามารถที่จะปลดล็อกหรือ ปลดโซ่เนี่ยออกจากขาเขาได้อ่ะมันแปลว่าเขาไม่สามารถปลดพันธนาการของ เอ่อความรักที่มีต่อท่านความผูกพันอ่ะเขา ไม่สามารถลบออกจากใจเขาอาจจะตามคอยส่องความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะส่องเฟซส่องไลน์อ่าตามสอดส่องไม่ให้ท่านรู้ก็ได้ นะคะเขาส่องท่านอยู่แน่นอน นะคะเพราะเป็นภาพผู้ชายกำลังแอบ แอบดูความเคลื่อนไหวของผู้หญิงนะคะ เป็นภาพคนกำลังเหมือนดูแล ช่วยเหลือกันในแง่ของการ แต่งตัวก็ได้ความเรียบร้อยนะคะอันนี้อาจจะเป็นรักในแง่ชายกับชายเนาะแต่เนี่ย ความรักนี้เป็นได้ทุกเพศนะคะ ภาพนี้สื่อถึงเขาอยากที่จะมาดูแลท่านนั่นแหละ นะคะช่วยเหลือในสิ่งที่เขาจะทำได้นะคะ อยากนัดเจอท่านมากเลยนะคะเป็นภาพผู้หญิงกำลัง วิ่งมาหาผู้ชายหาคนรักของเขาที่นัดกันไว้ รีบวิ่งแบบจนแบบหมวกนี่ปลิวเลยนะคะลมพัดมานี่หมวกปลิวก็ไม่สนใจเลยวิ่งไปข้างหน้าลูกเดียวเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่คนคนนี้ ใจเข้ามาก่อน ใจเข้ามาก่อนตัวซะอีกนะใจเขาถึงท่านน่ะนะคะประมาณนั้นแล้วจะยังไงต่อไป action นะ เป็นภาพอ่าผู้ชายคนนี้กำลัง นำดอกไม้ไปมอบให้นักร้องอ่าถ้าตีความรักก็แปลว่าเขาน่าจะซื้อกุหลาบช่อโตๆมาให้ท่านก็ได้ซื้อของขวัญของฝาก อะไรประมาณนี้มาเซอร์ไพรส์เห็นไหมในมือมีกุหลาบต่อให้ ท่านอาจจะเขาก็กังวลนะอาจารย์ว่าเขากังวลว่าท่านอาจจะมีใครที่แบบเอาอกเอาใจอยู่หรือเปล่า เขาไปเนี่ยเขาจะผิดหวังหรือเปล่าอ่าเขาก็แอบเครียดนิดนึงนะคนคนนี้นะ ในที่สุดแล้วเนี่ย ท่านก็ได้เจอกันนะเป็นภาพ การสวมกอดของผู้หญิงที่ พอรถไฟจอดสถานีวิกระโดดลงมาเลยจอดยังไม่สนิทสักเท่าไหร่ด้วย <laughs> นี่แหละอาจารย์ถึงบอกใจมาถึงแล้วไง ในที่สุดพวกคุณก็เจอกันเขาต้องเจอกับคุณแน่นอนเห็นไหมคะภาพโรแมนติกมาก ไพ่เดอะมูนชุดนี้สวยนะคะเป็นความสุขความแบบเปี่ยมไปด้วยความสุขจริงๆนะเป็นภาพการสวมกอดของผู้ชายที่สวมกอดคนรักเห็นไหมคะสวมกอดจากด้านหลังอ่ะ อืมเป็นภาพที่โรแมนติกมากนั่นแหละที่คุณกับเขาจะได้เจอเจอกันเห็นไหมคะ เป็นภาพผู้หญิงกระโดดขึ้นไปนั่งบนตักผู้ชายเลย เพราะฉะนั้นพวกคุณจะมีบท บทบาทหรือ ลีลาความรักแบบนี้ที่เขาและคุณจะได้แสดงต่อกันแบบ มีความสุขเกินบรรยายแน่นอนนะคะการ return ครั้งเนี้ย คุณกับเขาจะสลัดความทุกข์ความเข้าใจผิดอะไรต่างๆนานาเนี่ย สลัดมันออกไปเลยไม่เอามาใส่ใจอีกต่อไปเพราะจะทำปัจจุบันและอนาคตให้มันดี เติมเต็มความรักให้กันแบบเต็มที่เลย ประมาณนั้นนะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวกรกฎค่ะ ไพ่สองดาบ ไพ่ห้าดาบเหมือน กรกฎยังกังวลยังเหมือนคิดมากกับเรื่องการเริ่มต้นใหม่อยู่เลยอะเหมือน เหมือนหวาดระแวงเนาะ อืมสองดาบกล้ากล้ากลัวอ่าห้าดาบบางครั้งก็ ชีวิตคนเรา ทำไมล่ะเราจะทำไม่ได้เราอยู่ด้วยตัวเองได้นะอะไรประมาณนี้อนาคตคือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์สิว่าเราทำได้ไม่ว่าจะในเรื่องของการเติบโตนะคะอัศวินดาบ The Hermit ในสายงานปัญหาที่มีอยู่ยังไงซะ เราก็ก้าวข้ามได้นั่นคือความคิดของคุณเหมือนคิดถึงอดีตไม่ว่าจะเป็นความรักที่อาจจะเคยผิดหวังมาก่อนท่านก็อาจจะปลงกับมันว่ามันก็เป็นการใช้กรรมก็ได้นะไพ่ The Hermit เป็นไพ่พระฤาษีมันเป็นเรื่องของการปล่อยวางเป็นเรื่องของ การใช้ธรรมะเข้ามาเยียวยาหัวใจก็ได้นะคนโสดนะแล้วยังไงต่อไป ยามรุ่งอรุณค่ะนะ แปดไม้เท้าค่ะฟ้าสางที่กลางใจเธอไหมสองไม้ค่ะการพูดคุย The Magician จะมีใครใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ สังคมใหม่เกิดขึ้นนะคะ The Fool การหลุดพ้นการเป็นอิสระกับตัวท่านเองนะคะที่ท่านอยากไปไหนทำอะไรก็ได้เหมือนมีความสุขละนะคะต่อไปนี้คนโสดคุณอยาก ทำอะไรอยากคุยกับใครคุณ คุณบอกว่าคุณจะทำแล้วต่อไปนี้คุณจะไม่แคร์อะไรไม่แคร์อดีตไม่ แคร์ความทรงจำที่มันเคยให้เจ็บแต่คุณจะรู้แต่แต่ว่าการไปข้างหน้ามันเป้าเป้าหมาย นะคะเป็นเป้าหมายที่เราจะต้อง ฝันให้ไกลไปให้ถึงในสิ่งที่คุณต้องการความรักที่อบอุ่น จะต้องได้เจอ ยามรุ่งอรุณพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้ามันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงแม้จะยังไม่เจอใครที่ ถึงขั้นจะเป็นคนรักในช่วงนี้แต่ท่านก็หวังว่า อนาคตจะมีใครสักคนเข้ามาที่เป็นคนที่รักและจริงใจกับท่านท่านไม่ได้ เอ่อเหมือนกับ จะยอมแพ้นะคะเหมือนกับเปิดใจได้ขอให้เจอคนที่ดี อาจารย์มองพลังงานแบบนั้นสำหรับคนโสดนะแต่ไม่ได้แปลว่า ปักนี้ท่านจะเจอทันทีแล้วเป็นความรักนะ มันเป็นเหมือน ท่านรู้จักตัวท่านเองมากขึ้นน่ะเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเองเข้าใจความ เขาเรียกว่าความต้องการที่ ตัวเราจะทำอะไรนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุด โอเคอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ฟังใจ ดาวเรืองดาวโรย หลับตาไพ่ก็น่าจะแปลในแง่ของ อย่าเศร้าหมองนะแค่หลับตาลงสักพักคุณก็ จะลืมอะไรที่มัน เศร้าหมองไปได้แล้วคุณจะ เห็นความเขาเรียกว่าความรักที่แท้จริงอย่างเป็นภาพแม่กับลูกนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่า เหมือนกับ อะไรก็ตามที่ใครเคยผ่านไม่ว่าจะเป็นผ่าน ความรักที่เจ็บปวดมาหรือผ่านความสิ้นหวังอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ขอให้หลุดพ้นกับปัญหานั้นนะคะจงคิดเสมอว่ายังมีใครที่รักและรอเราอยู่อาจจะเป็นคุณแม่เราญาติพี่น้องเรานั่นแหละค่ะคือ เป็นสิ่งหนึ่งที่คอยเป็นเหมือนกับอืมเขาเรียกว่า เป็นกำแพงอ่ะหรือเป็นอะไรที่ท่าน พักพิงอ่ะแล้วท่านจะมีความสุขนะคะอืม หลับตาแล้วลืมตาขึ้นนะคะหลับตาแค่เราลบภาพในอดีตลืมตาเพื่อมองเห็นปัจจุบันที่จะเกิดขึ้น อนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วท่านจะรู้ว่าท่านจะดำเนินชีวิตแบบไหนในเส้นทางของความรักตามใจ ปรารถนาเป็นไพ่ใบนี้เลยค่ะ สองไม้กับแปดไม้นะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ